อ่ะคราวนี้ข้อถัดไปเลยนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อที่ในมุมมองพี่ก็เป็น original นะก็น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นอ่ะเรามาเช็คกันดูนะครับว่าข้อนี้วิธีทำทำยังไงเนาะวิธีทำในข้อนี้อันดับแรกกันก่อนเลยเราเจอคำว่าสาระเรียนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสาระเรียนเนี่ยมีวิธีการในการจัดเรียงทั้งหมดโดยที่ไม่สนความหมายกี่วิธี ดังนั้นข้อนี้สิ่งที่เขาต้องการคือเราต้องจับมันไปเรียงถูกต้องไหมพอจับไปเรียงปุ๊บลักษณะของการเรียงเนี่ยอ่าไม่ใช่เรียงผานะครับน้ำมันอยู่บนเขาแล้วเนาะขอกดมุกทีนึงนะเนาะเผื่อฮาเผื่อยึกยักยึกยักยึกยัก จริงไม่ได้อะไรหรอกนะดังนั้นสีน้องได้ออกมาก็คือตัวของ solution ของเราเนี่ยพอเป็นเรื่องของการเรียงแน่นอนการเรียงก็มีอยู่ทั้งหมดสองแบบคือเรียงแบบเส้นตรงแล้วก็เรียงแบบวงกลมใช่ไหมครับซึ่งความยากเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สูตรนะครับมันอยู่ที่เงื่อนไขเพราะมันจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างติดกันแยกกันแล้วก็ fix นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าใครอยากให้พี่สอนตรงนี้ก็คอมเมนต์มาด้านใต้ได้นะเดี๋ยวจะสอนเพิ่มเติมให้นะครับไปในความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดเรียงเนาะซึ่งข้อนี้สีน้องได้ออกมาคือพอเป็นเส้นตรงแล้วก็มันเป็นวงกลม concept ที่เราได้ออกมาก็คือตัวของเส้นตรงเนี่ยมันก็คือสูตรเป็น n fac ส่วนวงกลมคือ n ลบหนึ่ง fac ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บค่าตัวเลขที่น้องได้ออกมาคืออะไรครับค่าตัวเลขที่น้องได้ออกมาก็คือเส้นตรงกับวงกลมข้อนี้แน่นอนเรียงตัวอักษรเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนี่ดังนั้นเราใช้สูตร n fac แต่ลักษณะของการเรียงของเราอย่างข้อนี้เขาให้เราเรียงคำว่าสาระเรียนซึ่งพอเขาให้เราเรียงคำว่าสาระเรียนปุ๊บมีตัวอักษรกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวเขียนไปเลยแปด fac แปด fac ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยซ้ำ fac ซึ่งตัวนี้ตัวซ้ำมันมีคู่อะไรบ้างครับตัวซ้ำมี A หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับแล้วก็มีตัว R อีกสองตัวดังนั้น A ซ้ำสามตัวเขียนสาม fac R ซ้ำสองตัวเขียนสอง fac มันคือจำนวนคู่ที่ซ้ำกันนั่นเองดังนั้น A ซ้ำนี่คือ A ที่ซ้ำสามตัวนี่คือ R ที่ซ้ำสองตัวดังนั้นเลขที่น้องได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้า fac พี่จะหยุดที่ห้า fac เพราะห้า fac นี่มันคือจำนวนที่เราจำตัวของ fac อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือห้า fac เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบถูกต้องไหมถัดไปสาม fac คือสามคูณสองคูณหนึ่งหรือหกคูณกับสอง fac คือเลขสองดังนั้นตัวนี้ตัดเลขได้เลยนะครับหกตัดหก สองตัดตัดเหลือสี่ ห้า fac มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไอ้จับเลขคูณกันก่อนสี่คูณเจ็ด ยี่สิบแปดก่อนก็ได้แต่ถ้าสมมติเป็นพี่นะพี่จับตัวนี้คูณก่อนสี่ร้อยแปดสิบพอสี่ร้อยแปดสิบปุ๊บเราค่อยจับไปคูณกับตัวของห้าสิบหกดังนั้นตัวเลขที่เราได้ออกมาก็คือศูนย์ แปด เจ็ด ห้าสิบหกทดห้า เจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดทดห้าบวกกันได้ สามพัน สามร้อยหกสิบ วิธี ดังนั้น way นี้ก็คือการจัดเรียงตัวอักษรโดยไม่สนใจความหมายนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อคอควายหรือ สามพันสามร้อยหกสิบ วิธี อ่ะไอ้ข้อแล้วกันนะครับ เป็นตัวของข้อนี้แนบไปด้วยเลยนะ ข้อนี้เป็นการดำเนินการใช่ไหมครับ การดำเนินการคือ ห้า ดอกจันสองเท่ากับ ห้า ถูกต้องไหมห้าดอกจันสองเท่ากับห้า concept มีอะไรบ้าง อันดับแรกกันเลยเราต้องหาความสัมพันธ์ของตัวเลขถูกต้องไหมว่าเอ้ยห้าทำอะไรกับสองแล้วมันมีค่าเท่ากับห้าและสามทำอะไรกับตัวของหกมีค่าเท่ากับสิบห้าบ้างนะครับซึ่ง concept ของเราตัวแรกนั่นก็คืออ่ะเราก็จะลองจับมาบวกกันก่อน บวกกันได้ค่าเท่ากับเจ็ดและอาจจะจับไปลบสองก็มีค่าเท่ากับห้าใช่ไหมดังนั้นถ้าสมมติว่าทำแบบนี้อีกตัวนึงก็ต้องทำเหมือนกันสามบวกกับหกได้เก้านะครับแล้วก็จับไปลบกับตัวของหกได้สามซึ่งมันไม่เท่าเนาะไหมดังนั้นถ้าสมมุติตัวใดตัวหนึ่งทำได้อีกตัวหนึ่งก็ต้องทำได้เหมือนกันนะครับนี่คือ concept ของการดำเนินการเนาะซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เราได้ออกมาในส่วนของการดำเนินการนั่นก็คือหนึ่งเลยเวลาน้องเจอเนี่ย ลักษณะของการวิเคราะห์ข้อสอบคือเราก็เอ้ย ตัวข้างล่างมันเป็นในลักษณะของการกระโดดเราก็ไปดูว่าเอ้ยสามกับหกทำอะไรให้ใกล้เคียงกับสิบห้ามากที่สุดห้ากับสองทำยังไงให้ใกล้เคียงกับห้ามากที่สุดซึ่งตัวข้างบนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ตัวข้างล่างชัดเพราะสามทำอะไรกับหกใกล้เคียงกับสิบห้ามากที่สุดคูณกันได้สิบแปดพอสิบแปดปุ๊บทำให้ได้สิบห้าเราก็จับไปลบกับอะไรครับ ลบกับสามมันก็จะมีค่าเท่ากับสิบห้าพอดีดังนั้นถ้าตัวข้างล่างทำแบบนี้ตัวข้างบนก็ต้องทำแบบเดียวกันห้าคูณกับสองได้สิบจับไปลบกับตัวหน้ามีค่าเท่ากับห้าพอดีแสดงว่าใช้ได้ดังนั้นสูตรที่เราได้ออกมาคือหน้าคูณหลังแล้วก็จับลบด้วย หน้าอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าสมมติใครจะทำเนี่ยน้องก็สามารถทำอีกเวนึงได้นั่นก็คือหน้าคูณกับตัวของหลังลบหนึ่งก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะทำแบบไหนเนาะถ้าสมมุติหน้าคูณกับหลังลบหนึ่งก็คือเนี่ยห้าคูณกับสองลบหนึ่งได้หนึ่งคูณกันก็ได้ตัวของห้าอย่างตัวนี้อ่าสามคูณกับตัวของหกลบหนึ่งได้ห้าคูณกับสามก็ได้สิบห้าเนี่ยวิธีนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะนี่ก็แล้วแต่คนนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บตัวเลขที่น้องได้ออกมาตัวนี้อ่ะเขาต้องการถามหาเจ็ดดอกจันสี่เราก็จัดไปเลยเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดลบกับตัวหน้าคือ เจ็ดดังนั้นเลขที่เราได้ออกมาเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดลบด้วยเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดหรือตอบข้อคอควายนั่นเองนะครับอันนี้ยากเนาะข้อนี้ชิวๆเลยนะครับ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เย้ย Subscribe เย้ย Subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ